สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูที่ดินพิกัดอยู่ที่ตำบลวังกระโจมครับอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก ก็เป็นที่ดินทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดไร่ครับ ก็ เป็นแปลงที่เราแบ่งขายให้เปิดให้ลูกค้าจับจองในเร็วๆนี้ครับ แปลงในเฟสที่หนึ่งครับ เราจะเปิดจากด้านนี้ก่อนครับ มีทั้งหมด ยี่สิบสอง แปลง ก็ด้านนี้นะครับ จากตรงนี้ยาวไปจนสุดนู่นเลยนะครับ ยี่สิบสอง แปลงแรก ก็จากตรงนี้เลยนะครับ ไปจนสุดตรงต้นไม้ไผ่ตรงนู้น แล้วก็ลึกลงไปด้านท้าย ด้านท้ายก็จะมีเป็นคลองลำรางนะครับ เราขุด เพื่อจะให้ลูกค้าเนี่ยสามารถมีน้ำใช้ได้ตลอดทั้งปี ท่านใดที่ชอบปลูกต้นไม้เลี้ยงปลาครับ ก็จะได้มีน้ำใช้ตลอดทั้งปีนะครับ ถนนด้านหน้านี่กว้าง สิบ เมตรครับ ก็เป็นถนนที่เป็นสาธารณประโยชน์ยาวไปจนสุดด้านท้ายแปลงนู่นเลยนะครับ ทุกแปลงก็จะติดถนนแบบนี้ดีมากเลยครับ ก็บรรยากาศดีครับ นครนายกเป็นจังหวัดที่อุดมสมบูรณ์ครับ ในเรื่องของน้ำในเรื่องของดินครับ ก็ปลูกผลไม้เนี่ยค่อนข้างจะมีรสชาติดีนี่เห็นไหมครับ จากตรงนี้ครับท้ายแปลงนี่ยาวไปถึงนู้นก็ถือว่ากว้าง ฮะเหมาะสำหรับสร้างบ้านบ้านเดี่ยวได้สบายๆเลยครับหนีความวุ่นวายจากในเมืองเนี่ยปลูกที่นี่ไว้เป็นบ้านพักตากอากาศ ฝั่งด้านหน้านี่จะเป็นบ่อปลานะครับ ที่เขาเลี้ยงปลา ในบ่อครับ ก็เป็นฟาร์มขนาดใหญ่เลยครับ ก็ เห็นไหมครับ มีหลายบ่อครับที่ดินแปลงนี้ อ่าตรงนี้ก็คือแปลงที่ดินของเรา ตอนนี้แมคโครกับรถไถก็กำลังทำงานอยู่นะครับ ก็ ใกล้จะเสร็จแล้ว นี่คือเฟสแรกครับที่เรากำลังจะเปิดให้ลูกค้าจองเห็นไหมครับ เฟสนี้นะครับ ยี่สิบสอง แปลง ฝั่งนู้นหันหน้าไปทางทางด้านนู้นครับ ทางด้านฝั่งตะวันออก ทางนู้นก็อีก ยี่สิบ แปลงครับ ทั้งหมด สี่สิบ แปลงแรกที่เรากำลังจะเปิดให้ลูกค้าจอง พลาดไม่ได้นะครับ สวัสดีครับ